สวัสดีค่ะหมิวจาก Housewa ค่ะ แล้ววันนี้เรามาแปลกนิดนึงนะคะ แต่เราอยู่ในโครงการที่หาดูรีวิวยากที่สุดของ Krungthep Kreetha นะตอนนี้ ต้องบอกก่อนว่าโครงการนี้ใครได้ยินชื่อค่ะ ก็ต้องรู้เลยว่าเป็นโครงการที่เคยขายหมดภายในหนึ่งเดือน อยากรู้ไหมคะว่าความชัยชนะของเขาได้กลับมาอีกครั้งกับตัวนี้เลยค่ะ Narasiri Victoire ค่ะ Narasiri Victoire นะคะ ตามชื่อของเขาเลยคือ Victoire เนี่ยแปลว่าชัยชนะ เพราะฉะนั้นนาราสิริตัวนี้เป็นเหมือนตัวที่แสนสิริมาย้ำถึงชัยชนะของนาราสิริตัวเดิม แต่ตัวนี้ต้องบอกว่ามีการอัปเกรดใหม่ แล้วก็เปลี่ยนคอนเซปต์ใหม่นะคะทำให้ตัวนี้ดูมีเสน่ห์และมนต์ขลังมากไปกว่าเดิมอีกค่ะ เดี๋ยววันนี้หมิวพาเข้าไปดูค่ะ และตอนนี้หมิวพามาถึง main gate ของโครงการ Narasiri Victoire แล้วค่ะ ต้องบอกว่า main gate ของเขาเนี่ยทำมา sizing เนี่ยกว้างถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร และระยะ setback จากถนนค่อนข้างห่างค่ะ ก็จะมีตัว island ที่เป็น drop off อีกทอดหนึ่งเพื่อกันระหว่างถนนภายนอกกับภายในโครงการค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้เขาพัฒนามาเห็นตั้งแต่หน้าประตูทางเข้าแล้วค่ะ ว่าอลังการมากๆ และได้รับ inspiration มาจากวังแวร์ซายอยากเข้าวังไหมคะ เดี๋ยววันนี้พาเข้าไปดูค่ะ ถัดเข้ามาจาก main gate จะเป็นในส่วนของ Available Court เท่าที่เห็นตรงนี้เลย และนี่คือความอลังการที่ทางแสนสิริให้กับโครงการ Narasiri Victoire ครั้งนี้ค่ะ นั่นก็คือส่วนของ Apollo Mountain ค่ะ ต้องบอกว่าอันนี้คือรูปปั้นของเทพเจ้า Apollo นะคะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าของพลังแสงอาทิตย์ และก็จะลิงก์ไปกับคอนเซปต์หลักของเขานั่นก็คือพระราชวังแวร์ซายที่เป็นราชวังของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ ที่มีฉายาว่า The Sun King ด้วยค่ะ หลังจากผ่านกับ Available Court ที่ Apollo Fountain มาเรียบร้อยแล้ว ก็จะเจอกับตัวภายในโครงการแบบนี้เลยค่ะ ต้องบอกว่าโครงการนี้ให้ที่ดินมาถึง เจ็ดสิบสอง ไร่ พื้นที่ส่วนกลางให้มาแบบครบครันมากๆถึง เจ็ด ไร่ แต่ต้องบอกว่าพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้กลับมีเพียงแค่ เก้าสิบสี่ หลังเท่านั้นค่ะ ผังโครงการถูกออกแบบมาให้หันหน้าไปทางตะวันออก โดยเรียงลำดับการเข้านะคะ จากเมื่อกี้เลยคือ Main Gate Available Court Lake Clubhouse และ Main Park ที่อยู่ด้านหลังค่ะ เหมือนกับเป็นการประตูที่จะเข้าสู่ราชวัง และต้องบอกว่าผังแบบนี้เป็นผังเดียวกับแวร์ซายที่ใช้ผังในการบังคับ Privacy แทนกำแพงค่ะ อ๋อมาแล้วเหรอคะ และตอนนี้เราอยู่ในห้อง Tea Lounge ของโครงการนี้ค่ะ ต้องบอกว่าห้องเนี้ยแม้กระทั่ง Tea Lounge ของโครงการเองเขาก็มีdetail มากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าดูจากวัสดุทั้งหมดที่ให้ wallpaper ที่เป็นการสั่งทำและต้องใช้ช่างในการติดตั้งแบบพิเศษเพื่อให้ไร้รอยต่อ ต้องบอกว่า wallpaper รายเนี้ย ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่โครงการที่เขาเชี่ยวชาญในการทำอสังหาริมทรัพย์จริงๆ ลายนี้เป็นลายที่ค่อนข้างใช้ยาก แล้วดูจากการจัดวางของสีเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ที่เขาเอามาลงกับโครงการและห้องห้องนี้เนี่ย ก็รู้เลยว่าแสนสิริเองให้ความสำคัญกับ detail มากๆ ตั้งแต่พื้นจนถึงฝ้าเลยค่ะ แต่ตัว Clubhouse เองก็ไม่ได้มีแค่ Tea Lounge นะคะ เพราะ Clubhouse ของที่นี่ถูกแบ่งเป็น สอง ส่วน จะเป็นส่วนที่ลูกบ้านสามารถใช้งานร่วมกับแขกส่วนตัวได้ หรือจะเป็นส่วนที่ลูกบ้านใช้งานส่วนตัวค่ะ ต้องบอกว่าส่วนแรกที่พามาเลย จะเป็นส่วนที่ลูกบ้านสามารถใช้งานกับแขกส่วนตัวได้นะคะ นั่นก็คือจะมี Tea Lounge มี Lounge นะคะ มี Atelier เป็นเหมือนห้องแกลเลอรี่ส่วนตัว แล้วก็ยังมี The Paro ที่เอาไว้สามารถจัดงานสังสรรค์แล้วก็จองทำปาร์ตี้ได้ด้วยค่ะ มากไปกว่านั้นด้านหน้ายังมีในส่วนของสระว่ายน้ำเป็นขนาดถึง Half Olympic ให้บริการด้วยค่ะ เดินถอยลงมาอีกนิดนึงค่ะ จะเป็นในส่วนของสวน ซึ่งเขาออกแบบมาเนี่ยให้เป็นแกนเส้นตรงและมีความสมมาตรมากๆกับโครงการนี้ เป็นรูปแบบเดียวกับพระราชวังแวร์ซายเลยค่ะ ต้องบอกว่าสวนของเขาประกอบไปด้วยหลายอย่างให้ลูกบ้านมากๆนะคะ อย่างเช่น ส่วนแรกที่เราจะเห็นก่อนเลยก็คือ Green Putting Golf ค่ะ อยู่ที่ประมาณ หก หลุมนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ Pet Park Informal Park แล้วก็ Formal Park ให้กับลูกบ้านอีกด้วย และที่อยู่ด้านในสุดจะเป็นในส่วนของ Panoramic Fitness ค่ะ ซึ่งเป็นการเล่นฟิตเนสและหันออกมาเห็นสวนสวยเห็น lake แบบนี้ชื่นใจมาก ๆ เลยค่ะ และที่สำคัญที่สุดตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณหน้าตัวบ้านแล้วค่ะ ต้องบอกว่าตัวบ้านของโครงการ Narasiri เป็นสิ่งที่ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลย เพราะว่าการออกแบบของที่เนี่ยเป็นการออกแบบที่เป็นรูปแบบของสไตล์ฝรั่งเศสทำให้ทุกสัดส่วนของงาน exterior เท่าที่เราดูเนี่ยทุกสัดส่วนเลยไม่ว่านานแค่ไหนอะค่ะ มันยังคงเป็น timeless design เพราะว่าจริงๆ แล้วการซื้อบ้านในโครงการจัดสรรงาน exterior เป็นสิ่งที่คนมองข้ามแต่สำคัญมากๆ เพราะว่างาน exterior เป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ จะมีกฎในข้อบังคับเพื่อให้มันดูทุกอย่างอยู่ใน mood and tone เดียวกัน เพราะฉะนั้นงาน exterior สำคัญมาก ๆ และที่นี่ไม่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะ ต้องบอกว่าบ้านที่นี่ค่ะ มีให้เลือกถึง สาม รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Minor สี่ Minor ห้า และตอนนี้เราอยู่ที่บ้านหลังใหญ่ที่สุดค่ะ คือ Manor หก มีถึง ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ และยังมีถึง สอง Living Room ที่แยกกันอย่างชัดเจน อย่าง Living Room แรกจะเป็นในส่วนของรับแขก และมี Family Area สำหรับพื้นที่ของคนในครอบครัวโดยเฉพาะอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวหมิวพาไปดูข้างในค่ะ ต้องบอกว่าฟังก์ชันครบ และอย่าลืมนะคะ ที่นี่เป็น Double Volume สูงถึง แปด เมตร ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ และตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในตัวบ้านจริงๆของ Narasiri Victoire และเป็นบ้านที่ไซส์ใหญ่ที่สุดค่ะ ตอนนี้พอความรู้สึกแรกที่เข้ามาถึงค่ะ มันมีความโอ่อ่ามากๆ พอที่นี่เปิดมาถึงปุ๊บ จะได้ double volume สูงถึง แปด เมตรแบบนี้เลยค่ะ และส่วนตรงนี้ที่หมิวกำลังยืนอยู่บริเวณโซนแรก นั่นก็คือโซนที่เป็นห้อง Guest Living Room เหตุผลที่เขาแยกห้อง Guest Living Room คือคอนเซปต์เลย ถ้าเรามีแขกมาบ้าน แขกสามารถใช้บริเวณนี้ สังสรรค์บริเวณนี้ได้ แต่ยังมีซ่อน mechanic ที่เป็นจุดพิเศษเอาไว้บริเวณนี้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นไอเดียของโครงการนะคะ เป็นการปรับ mood and tone ได้เลย คือในช่วงกลางวันนั่งอ่านหนังสือทำงานบริเวณห้อง living ได้ ตอนกลางคืนเปิดมาปุ๊บเป็นไอเดียสามารถจัดเป็นปาร์ตี้ hangout กับเพื่อนๆได้เลยทันที หรือบริเวณโซนนี้จริงๆแล้วสามารถติดเป็น home lift ได้สำหรับผู้สูงอายุที่จะได้ไม่ต้องเดินบันไดขึ้นชั้นสองด้วยค่ะ ถัดมาจากโซนนี้อีกนิดหนึ่ง เราจะมาเจอกับโซน Family Living ค่ะ อันนี้คือโซนเป็นห้องนั่งเล่นสำหรับคนในครอบครัวจริงๆ คือพื้นที่ของคนในครอบครัวก็ยังสามารถใช้ได้ในขณะที่เรามีแขกหรือว่ามีใครมาเยี่ยมบ้านก็ตามค่ะ ต้องบอกว่าห้อง Family Living เนี่ยก็ให้มาในขณะที่ sizing ใหญ่มากๆ รวมถึงยังเชื่อมต่อในการสามารถเข้าออกไปที่ terrace ด้านนอก บริเวณสวนหน้าบ้านได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้หมิวพามาส่วนของปีกขวาของบ้านค่ะ ซึ่งปีกขวาของบ้านจะเป็น dining area มันจะจัดเรียงแบบนี้นะคะ uh, guest living room family ทางด้านซ้าย และ pantry ทางด้านขวา ทำให้ไม่ว่าจะมีแขกไปใครมาเนี่ยสามารถมาใช้งานดินเนอร์บริเวณนี้ได้ รวมถึงยังติดกับ pantry และห้องครัวที่สามารถจัดเตรียมอาหารและก็เลี้ยงแขกได้เลยค่ะ ด้านนี้คือส่วนของ pantry ค่ะ ที่ทางโครงการจัดเตรียมเอาไว้เป็นพื้นที่เอาไว้เตรียมอาหารได้ แต่ยังไม่พอค่ะ ครัวไทยและ maid quarter ด้านหลังก็กว้างมากๆเช่นกันค่ะ และนี่คือทางขึ้นชั้นสองค่ะ ทางขึ้นชั้น สอง ที่นี่จัดทำมาในรูปแบบที่เป็นเหมือนกับบันไดวน แต่ต้องบอกว่าเป็นบันไดวนที่ไม่ชันนะคะ เดินง่ายมากๆ และพื้นที่บันไดเนี่ยเขาให้มาพื้นที่แบบเป็นเต็มเท้านะคะ และตอนนี้เราเดินมาที่บริเวณชั้น สอง เรียบร้อยแล้วค่ะ สิ่งแรกที่เราจะเห็นจากชั้น สอง เลย คือไม่ว่าใครจะทำ activity อะไรอยู่ด้านล่าง ความเป็น Double Volume จะสามารถ link connect กันระหว่าง Family ได้เสมอค่ะ และเดี๋ยวหมิวพาไปดูนะคะ บริเวณชั้น สอง ปีกซ้ายของบ้านนี้จะเป็นโซนของเจ้าของบ้าน นั่นก็คือ Master Bedroom ก่อนถึงจะมีโซนตรงนี้ค่ะเล็กๆ ที่สามารถจัดเตรียมเป็น Pantry ได้ เราไปดู Master Bedroom กันเลยค่ะ บอกเลยว่า Master Bedroom โอ่โถงอยู่สบาย แล้วต้องบอกว่ามี sizing ที่ใหญ่มากๆ พอที่จะจัดสรรให้เป็นพื้นที่ living พื้นที่เตียงพักผ่อน และยังมี walk-in closet และห้องน้ำสุดอลังการ ด้านนี้ยังเป็นในส่วนของ king size bed ค่ะ ซึ่งขนาดเนี่ย sizing ใหญ่กว่าปกติ แต่เท่าที่ดูอะค่ะ ยังมีพื้นที่เดินรอบเตียงได้อย่างสบายๆ เนี่ยแหละค่ะ รูปแบบของ Narasiri คือเขาวาง layout มาเพื่อใช้ชีวิตจริงไม่ได้แค่เพื่อโชว์ค่ะ และด้านนอกของห้อง Master Bedroom ยังเชื่อมต่อไปกับบริเวณ Terrace ซึ่งตื่นมาตอนเช้าก็จะได้เห็นวิวสวนสวยของโครงการแบบนี้เลยค่ะ และเดินเข้ามาในส่วนของ Master Bedroom จะเจอกับพื้นที่ที่ทางโครงการเตรียมเอาไว้ให้ทำ Walk-in Closet แบบนี้ค่ะ ถามว่าดีไหม ดีมากๆ เพราะ Walk-in Closet ของที่เนี่ยจะเชื่อมต่อตรงกับบริเวณห้องน้ำ นั่นหมายความว่าอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตได้เลยค่ะ เข้ามาถึงบริเวณในห้องน้ำต้องบอกว่าเขาก็คิดมาให้เรียบร้อยแล้ว เพราะห้อง Master Bedroom เห็นเคาน์เตอร์เนี้ยยาวเป็นพิเศษสำหรับวางของได้อย่างจุใจ รวมถึง top หินที่เขาให้มาหินอันนี้ยังเป็นหิน White Venus เป็นหินธรรมชาติแท้นะคะ ห้องน้ำได้ถูกแยก His and Her อย่างชัดเจน และได้ถูกแยกระหว่าง Shower และ Toilet อย่างชัดเจนเช่นกันค่ะ อ่างอาบน้ำที่โครงการให้มาบริเวณนี้ก็ยังมีจุดรับแสงธรรมชาติที่สามารถเปิดรับแสงธรรมชาติได้ แช่น้ำแบบนี้กลับมาถึงบ้านหายเหนื่อยเลยค่ะ แต่ยังไม่หมดนะคะ บริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ของตัวบ้าน ซึ่งสามารถทำเป็นที่ทำงานเป็นห้องนั่งเล่น หรือว่ากั้นเป็นห้องพระเป็นห้องอ่านหนังสือก็ได้เช่นกัน ข้างบนชั้น สอง ยังมีอีกถึง สาม ห้องนอน ซึ่ง sizing เนี่ยเป็น sizing ที่บอกเลยว่าแสนสิริคิดมาให้อยู่จริงๆค่ะ แล้วด้านล่างยังมีอีกหนึ่งห้องสำหรับผู้สูงอายุด้วยค่ะ
ห้องนอนรองสำหรับสมาชิกในครอบครัว มีห้องน้ำในตัวทุกห้อง ขนาดห้องรองรับเตียงใหญ่และโต๊ะทำงาน ห้องขนาดใหญ่ รับรองสมาชิกในครอบครัวได้แบบครบมากๆเลยค่ะ ห้องน้ำสุขภัณฑ์ทุกห้องใช้แบรนด์โตโต้จากญี่ปุ่น วัสดุในห้องน้ำเลือกใช้หินจริงไม่ใช่กระเบื้องลายหิน ระบบภายในบ้าน บ้านทุกหลังรองรับ อี วี Charger Solar Roof ระบบกรองอากาศในห้องนอน Magnetic Sensor และ Video Door Phone
และนี่คือวิวยามเย็นที่คุณจะได้รับจากบ้านของโครงการ Narasiri Victoire ที่เราพามาชมในครั้งนี้ค่ะ สวยและร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ต้องบอกว่าถ้าใครสนใจโครงการ Narasiri Victoire ตอนนี้เปิดให้จองเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยที่ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน มากไปกว่านั้น Housewa ยังมีดีลพิเศษให้กับคุณเสมอ เราจะดูแลคุณแบบ วี วี ไอ พี ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาดูโครงการ จนถึงวันที่คุณเข้าอยู่เลยค่ะ เพราะอย่างที่รู้ๆกันนะคะ ถ้าอยากได้ House ต้อง Housewa เท่านั้นค่ะ